คุณซีคะไอ้ตาราง พี แอนด์ เอฟ ที่เราใช้กันเนี่ย มันมาจากไหน มันพอสมาจากอะไรดีกว่า
ตาราง พี เอ็น เอฟ จริงๆแล้วมันก็คือชาร์ตชนิดหนึ่ง มันเหมือนชาร์ตแท่งเทียน
อืม
ปัจจุบันเราใช้ชาร์ตแท่งเทียน ส่วน พี เอ็น เอฟ OX เนี่ย มันมาจากราคาเหมือนกัน
อืม
แท่งเทียนก็มาจากราคา
อืม
OX ก็มาจากราคา เราสร้างมันขึ้นมา จากการ feed Data มาจากตัวโบรกเกอร์ มันก็เลยเป็นราคาอัตโนมัติที่พอตเป็นตัว O กับตัว X ก็เหมือนเป็นรูปจินตนาการว่ามันเป็นรูปยกตัวอย่างเช่นรูปแท่งเทียน รูป OX หรือจะรูปแมว รูปดอกจัน รูปดาว เนี่ยมันคือแค่รูปที่แสดงขึ้นมาเป็นชาร์ตราคา
อืม และไอ้ชาร์ตราคาเนี้ยมันมันมีเวลาไหมกว่ามันจะเปลี่ยน pattern กว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีข้อดีของมันก็คือมันไม่มีราคาเลย นี่คือมองเป็นข้อดีนะ เพราะว่าพอมันไม่มีราคาเราก็เลยไม่จำเป็น คือพอไม่ไม่มีเวลาเราเลยไม่จำเป็นจะต้องรอให้มันปิดแท่งเหมือนแท่งเทียน เราเลยแค่ดูดูแค่ราคาเคลื่อนไหว
อืม
ว่าราคาจุดไหนไม่ผ่านจุดไหน แต่ข้อดีของชาร์ต OX ก็คือมันจะเห็นชัดเจนเลยยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันย้ำๆอยู่ที่ราคานั้นน่ะ เป็นตัว โอ โอ อยู่ที่ราคาบรรทัดเดียวเราจะมองเห็นชัดเจน นี่คือข้อดีค่ะ
อืม แล้วใน pattern พี แอนด์ เอฟ มีกี่ pattern
จริงๆในรูปแบบ pattern พี เอฟ อ่ะไม่ได้มีเยอะ แต่เวลาเราเทรดจริงๆ เราต้องทำความเข้าใจมันจะมีเป็น pattern เพื่อขึ้น pattern เพื่อลง แล้วก็มีจุดย่อ เวลามันขึ้นไปมันก็ต้องย่อ จุดนี้ต้องเข้าไปเรียนเลยค่ะ ตอนแปดโมงเช้า